กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านน้องเฟิร์นต้นมะขามยักษ์นะครับ วันนี้จะพามาตามตัวเลขนะครับกับน้องเฟิร์นนะครับ ซึ่งต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับ ล่าสุดเข้า3งวดติดนะครับ งวดที่แล้วก็ 9060 เต็มๆนะครับ ซึ่งเลขฝันน้องเฟิร์นนี้แม่นมากๆนะครับ ต้องบอกว่าแม่นมากๆ วันนั้นที่มาหาน้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นฝันว่ามีงูใหญ่นะครับ วิ่งออกจากโพรงตรงนี้นะครับ มาหาน้องเฟิร์นนะครับ แล้วก็ได้โชคใหญ่ไปจริงๆนะครับ ตรงๆเต็มๆนะครับ 9060 นะครับ ก่อนรับชมคลิปเต็มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอำพล channel นะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีน้องเฟิร์น
จ้าสวัสดีค่ะ
มื้อนี้จะพามาตามนะครับเลขความฝันนะครับ ของน้องเฟิร์นต้นมะขามยักษ์นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมากอะ
ค่ะ
เขาแบบ ไร้ที่ตินะครับ 6090 ซึ่งเป็นเลขของที่น้องเฟิร์นชอบมากด้วยนะครับในคลิปนะน้องเฟิร์นบอกว่าชอบเลขนี้มากๆนะแล้วก็
อือฮึ จ้ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะชอบ
เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ
ค่ะ
มาตรงๆนะครับเมื่อนี้ก็มาตามต่อนะครับ1 มิถุนายน 67 กับเลขความฝัน
ค่ะ
ของน้องเฟิร์นนะครับต้น
ค่ะ
ค่ะ
มะขามยักษ์เชิญน้องเฟิร์นเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ งวดนี้ก็ฝันว่า ฝันเกี่ยวกับบ้านป้า มีคนแบกโลงศพอะค่ะออกมาจากบ้านป้าแบบแบกกันหลายคนเลยนะคะออกมา
ค่ะ
ฝันแรกอะเฟิร์น นึกว่ามีศพอยู่ข้างใน แต่พอทันนี้เฟิร์นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะอีก2 วันหลังมาอีกก็ฝันเหมือนเดิมเหมือนต่อจากฝันที่แล้วค่ะ
ค่ะ
เมื่อ2 วันที่แล้วมันเหมือนกับมันต่อกันนะคะฝันว่ามีคนแบกโลงศพออกมาจากบ้านป้าเหมือนเดิม แล้วเฟิร์นก็อยากรู้ว่าเป็นเลขอะไรคือฝาโลงอะค่ะพอเฟิร์นดึงฝาโลงขึ้นมาแล้วไม่มีศพอยู่ในนั้นค่ะมีแต่เขาแบกโลงมาเฉยๆแต่ว่ามีเลขในฝาโลงก็คือ179ค่ะ
179
ในเลขฝาโลงเลยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ อยู่บนฝาโลง
ก็ถือว่าฝันดีเนาะฝันเห็นโลงศพนี่จะมีความโชคดี
ค่ะ ดีค่ะดี
แล้วก็
ค่ะ
ส่วนมากคนโบราณบอกว่าถ้าฝันเกี่ยวกับคนตายฝันเห็นโลงศพ จะมีความโชคดีนะครับ ถ้าเกี่ยวกับตัวเลข มักจะมาตรงๆเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอีหยังอยู่บ้างครับน้องเฟิร์น
แต่เฟิร์นก็
มีโชคได้โชค
ตี ไม่ค่อยเป็นว่าเลขอะไร
ครับ
แล้ว ถ้าเฟิร์นฝันเกี่ยวกับบ้านป้าเหมือนกับว่าเฟิร์นเคยถูกมาเนาะเกี่ยวกับบ้านป้าทุกครั้งเนี่ยเลขมันก็จะออก70
ค่ะ
75 79ทุกครั้งเลยเวลาเฟิร์นฝันใน3ตัวเนี่ยค่ะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งมันจะออกมา
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วก็มี FC เขาก็ตีให้ด้วยว่าเฟิร์นตีเลขไม่เป็นส่วนใหญ่เฟิร์นจะดูพวก เลขที่เราฝันนะคะมันจะมีตัวเลขออกมาบ้างเฟิร์นเขียนใส่กระดาษบ้างประมาณนี้ค่ะแล้ว FC เขาก็ตีให้เขาบอกว่าบ้านเลขที่บ้านป้าเฟิร์นบ้านเลขที่7ตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะโลงศพก็4เขาก็ตีให้74 ค่ะ เฟิร์นก็เลยเดี๋ยวเอามารวมๆกันด้วยค่ะ179ด้วยแล้วก็74ด้วยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอะค่ะจ้ะตาม FC เพราะว่า FC หลายๆคนเขาบางคนเขาตีเลขแม่นไงคะจ้ะเหมือน90 80 90งวดที่แล้วเขาก็ตีแม่นค่ะก็เข้า90งวดที่แล้วเหมือนกัน
น่าจะมาเลขนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
นั่นแหละ
น้องเฟิร์นนี่เป็นคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ถ้าชอบเลขตัวไหนนี่ แทบจะไม่พลาดเลยแล้วก็ถึงไม่มาเต็มๆเลยก็ ตัวหนึ่งชัวร์แน่นอนนะครับเอาจัง
ใช่
ค่ะ
ซี่ น้องเฟิร์นเขียนเลขไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับงวดนี้ ให้น้องเฟิร์นบอกให้ฟังนะครับที่มาของตัวเลข
ค่ะที่มาของตัวเลขก็คือตัวนี้1179ที่เฟิร์นฝันเป็นเลขฝาโลง
ค่ะ
9กับ6ส่วนใหญ่เฟิร์นจะตีเป็นเลขเดียวกันก็คือจะกลับกันนะคะ
ค่ะ
ถ้า9กับ6เฟิร์นก็จะสลับกันสมมุติว่าเฟิร์นฝัน179เฟิร์นก็จะตีเป็น176ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
กลับไว้ต่างหาก
อืม
อันนี้เฟิร์นก็แยกออกมาให้แล้วค่ะสำหรับคนที่แบบแยกออกมาไม่เป็น
อืม
นะคะก็มี17 19 16 79 76ค่ะ ส่วนเลขชอบนี่เฟิร์นปล่อย ก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนหน้าที่เฟิร์นจะให้เลขฝัน
อืม
ค่ะก็จะมี40กับ41ก็มากับโลงศพเหมือนกันค่ะเลข 4เหมือนกันเฟิร์นก็ตีออกมาเป็น40
อืม
41อันนี้74ล่าสุดที่ FC ตีให้ค่ะ ค่ะสำหรับเลขชอบเฟิร์นก็ตอนนี้ก็มีในวงกลมก็คือ40ที่ชอบนะคะแล้วก็70 75แล้วก็79นี่แหละค่ะ3ตัว4ตัวนี่แหละค่ะ
เหมือนงวดที่แล้วเนาะที่น้องเฟิร์นชอบ
ใช่ค่ะ 90
90 60 โอ้โห เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ทั้งบนทั้งล่างเลยตอนนั้น
บนล่างนะครับมา
ค่ะ
อืม
เต็มๆนะครับ FC ก็ได้มีโชคไปหลายท่านหลายคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็นี่แหละค่ะถ้าฝันเห็นบ้านป้าส่วนใหญ่ก็จะมา70 75แล้วก็79ที่เฟิร์นวงไว้นี่แหละค่ะอันนี้ตัวเน้นเลยค่ะ
นะครับคือเลขชอบของน้องเฟิร์นนะครับงวดนี้ก็40นะครับ
ค่ะ
ไม่ต่างกับงวดที่แล้วซึ่งน้องเฟิร์นชอบ90เนาะ แล้วก็ตีลังกาให้ด้วยนะครับกันไว้เป็น60ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มาเต็มๆนะครับงวดนี้ก็ ไม่แน่นะครับน่าจะมาอีกตรงๆนะครับ 40
อาจจะมาเลขชอบก็ได้ <laughs> ไม่40ก็นั่นแหละค่ะ70 75 79
อยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะซึ่งน้องเฟิร์นก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งนะครับจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อน้องเฟิร์นก็ได้แต่ว่าองค์รวมน้องเฟิร์นก็มีความปรารถนาดีนะครับอยากจะให้ทุกคนได้มีโชคลาภนะครับเฟิร์นคือใจดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC โชคดีเฮงรวยๆนะครับ เลขฝันของน้องเฟิร์นก็179นะครับ แล้วก็176มายังไงก็คือน้องเฟิร์น
กลับให้ค่ะ
กลับหัวกลับให้นะครับ เรียบร้อยเลยไม่ต้องไปกลับเองนะครับ176แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราโฟกัสไปที่เลข40นะครับ ซึ่ง น้องเฟิร์นชอบมากตัวนี้นะครับ เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่นะครับ อาจจะมาตรงๆก็ได้งวดนี้กับเลขฝันน้องเฟิร์นนะครับอย่างนี้ข่าวว่าน้องเฟิร์นรับงานแดนเซอร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็มี วงดนตรี มีครบทุกอย่างค่ะสำหรับใครที่แบบอยากจะติดต่องานนะคะก็มี ทั้งอิเล็กโทรนดนตรีสดเวทีเครื่องเสียงแดนเซอร์เต็มเลยนักร้องก็มีค่ะได้ครบชุดเลยชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ได้หมดเลยค่ะ
มีครบ ติดต่อมาได้
ก็ติดต่อได้ที่ 0979217313 ค่ะ
097 921
9217313 ค่ะ
7313
ติดต่อมาได้นะครับ
ติดต่อได้เลยค่ะถ้ามีงานต่างๆค่ะก็ส่วนใหญ่เฟิร์นก็จะรับแถวแถวสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ค่ะ3จังหวัดนี้นะคะถ้าไกลกว่านั้นเราต้องคิดตามระยะทางค่ะ
ในบริเวณ3จังหวัดนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งน้องเฟิร์นก็สะดวกในการเดินทางนำสุรินทร์
ค่ะ
บุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษใช่
สาม
ซึ่ง
ค่ะ
จังหวัด
เป็นยุคกึ่งกลาง
ค่ะ
อยู่เพราะว่าบ้านน้องเฟิร์นก็อยู่แถวอำเภอศรีขอนะ
อยู่ใกล้
ศรีขอรภูมิจากจังหวัด
ครับ
ค่ะ
สุรินทร์ค่ะ
จะใกล้พอดีเลยนะครับ ก็
ค่ะ
มีอย่างอีกบ่แม่ทิพย์
ค่ะค่ะมาแม่ทิพย์ก็ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ก็ยังไงก็ ติดตามนะคะ น้องเฟิร์นไปเรื่อยๆนะคะ น้องเฟิร์นเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะกิตติศัพท์นะเข้ามา ไม่เคยพลาดเนาะ
ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าที่ผ่านๆมาตอนนี้ที่ล่าสุดนี่คือ3งวดติด
ที่ดูน่ะ ค่ะ
ค่ะตั้งแต่วันที่16เมษา
โอ้โห
ค่ะ16เมษาก็น่าจะบนล่างเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้ง79ทั้งนั่นแหละค่ะ
อ๋อท้ายลอตเตอรี่สองตัวแล้วก็
สองตัวเลย ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะล่าสุดอีกก็16ที่เข้าค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็9060ค่ะ
ค่ะ
เต็มๆ
ค่ะ
นะครับถ้า
เต็มเต็มเลยเนาะ
FC ได้ดูคลิปทางช่องอำพลนะครับ
ค่ะ
จะรู้ว่าเลขน้องเฟิร์นเข้าจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
หวยออกแล้วค่อยมาพูดว่าเข้า
ค่ะ
ต้องไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ
อืม
จะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมาว่าน้องเฟิร์นเอาเข้าตอนไหนตอนไหน
ค่ะ
ให้ดูคลิปย้อนหลังนะครับ ดูคลิปย้อนหลังจะรู้เลยว่าเลขน้องเฟิร์นเข้าไม่เข้า
ค่ะ
นะครับเมื่อนี้ก็
ค่ะ
พอดีน้องเฟิร์นเป็นมิถุราจะเดินทางไปอีกก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆเลยนะครับที่สละเวลามีค่า
ค่ะขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆด้วยค่ะค่ะค่ะ
จ้า
นะครับ มามอบตัวเลข เพื่อ ให้ FC ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ1 มิถุนายน 67นะครับก็ขอให้โชคดีเนาะเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้อำพล
ค่ะ
channel กับป้าทิพย์ channel ต้องกราบลาท่านผู้ชมและน้องเฟิร์นไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ